สวัสดีค่ะ มื้อเดียวเด้อพี่น้อง วันนี้สิพาไปหาย่างเล่นในเมืองจักหน่อย หาเมืองตลาด หาช้อปปิ้งจักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางพี่น้องแม่ย่าถามว่าได้ของขวัญวันเกิดที่ถูกใจหรือบ่นะแล้วก็ให้ซื้อแต่ด้นนั่นแหละ แต่ว่าข่อยก็บ่ทันได้เข้าเมือง แล้วก็บ่ทันพ้อหยังที่ถูกใจนะเราก็ว่าคันพ้อหยังถูกใจก็ซื้อเอา แล้วก็มาเอาเงินนำลาวแม่ย่าข่อยน่าจะอู้แดด เออเอามาแม่นมาแม่นมาแม่นมุกนี่เล่นแล้ว <laughs> เล่นแล้วเล่นอีกได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิย่างเอาดอกมื้อนี้ออกกำลังกายพี่น้อง เออเราบัดเทื่อนี้ขี่จักรยาน มันก็เล่นได้บ่สะดวกอะนะโทรศัพท์อะเพราะว่าคันพ้อตำรวจก็สิถูกปรับ95ยูโรแต่คันบ่พ้อก็เขาเอิ้นหยังก็ลักเอานะลักเอา <laughs> จ้ะเดี๋ยวสิพาไปเมืองในเมืองมื้อนี้หลังโควิดก็บ่แม่นว่าเขาเซาดอกพี่น้องมันบ่ทันเซาแต่ว่าก็มันผ่อนปรนน่ะประมาณนั้นน่ะก็มาลองเบิ่งว่าคนสิหลายบ่มื้อนี้มันก็เป็นวันทำงานแหละ แต่มันเป็นวันหยุดข่อยนะข่อยบ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์คือเขานะข่อยก็หยุดวันอาทิตย์อยู่แต่ว่าอาทิตย์จันทร์อังคาร3มื้อก็เลยว่าสิไปย่างในเมืองหาเบิ่งของขวัญให้เจ้าของนำแล้วก็ให้น้องนำจ้ะน้องหมู่นะหมู่น้องนะที่ว่าข่อยมีหมู่รุ่นลูกหมู่ข่อยมีแต่อายุ20 20กว่าเออ30ก็มีอยู่40ก็มีอยู่50ก็มีอยู่จ้ะบ๊ายบายพ้อกันในเมืองจ้ะจักรยานก็บ่ได้หลายคือแต่ก่อนเพราะว่าเขาเฮ็ดงานกันอยู่เรือนนะยังมีมาตรการที่แบบว่าให้ทำงานกันที่บ้านจ้ะพาเขาไปย่างในสถานีพี่น้องบ่ได้เข้ามาดนแล้วคิดฮอดบ่ได้ไปไสเขาทั้งพี่ออกทั้งพุ่นร้านใดยังเปิดแหน่แม่ย่าบอกว่าของขวัญวันเกิดน่ะห้ามเอารองเท้าเพราะรองเท้ามา2ปีแล้ว <laughs> อือฮะสิบ่ได้เอารองเท้าก็สิได้เป็นเสื้อหรือกระเป๋าหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ เขาก็ปิดกันหลายร้านอยู่จ้ะบ่ทันได้เปิดดอก มาตรการผ่อนปรนสิมาวันที่ 1 มิถุนายนนี่จ้ะ ก็ถามว่าเมืองว่าเขาสิเปิดหลายปานใดเนาะ เออ มืดคือมืดแท้บัดนี้ อ๋อมันสิน่าแจ้งตอนมันสิออกจากอุโมงค์พี่น้อง เออ ออกจากอุโมงค์น่ะน้ำจังสิแจ้ง เจ้าอย่าเพิ่งตกใจ ช็อปของฝาก ในสถานี ดอกมงดอกไม้ เขาก็เริ่มเปิด แต่ว่าบ่หลายปานใดแต่ก็เปิดอยู่น่าจะ แต่วันที่ 1นี่ เห็นว่าสิเปิดหลาย น่าจะ พี่กระเป๋างามบ่มึง มึงมึงมึง เพียเพียเพีย โอ้ชุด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  เอ้ยแต่หาคือหยังนี่มานี่ คนก็ออกมาแน่พี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงพักเที่ยงของออฟฟิศเขา ผู้ใดเขาไม่เฮ็ดงานในออฟฟิศเขาก็ออกมานั่งกินอยู่นี่แหละพี่น้อง ขนมปังกับชีสนม เขาก็แล้วแล้วเด้ ผู้ลางคนแอปเปิลกับนมเขาก็แล้ว อันนี้แหม ข้อยเคย เข้า เมืองไทยเนาะยามเที่ยง บ่เต็มโต๊ะบ้านเฮานี่ บ่อันนี้เด้ บ่แล้วเด้กับข้าวกับหยังเนาะ นี่ล่ะคนละวัฒนธรรมพี่น้องเอ้ย คนหลายอยู่เนาะพี่น้อง ก็หลายอยู่
Very flexible, also sportly.
ร้านแล้ว พี่น้อง ถุงนี้ ถุงนี้ หาชุดที่พ้อในหุ่นแหมพี่น้อง หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ เลาใส่ถุงมืออยู่ดอกพี่น้องยามเลาปบปบปบอะนะ ข้อยเมื่อยหลาย ดิฉันเหนื่อยมากค่ะ ยัง หาของหมู่บ่ได้ ได้แต่ของเจ้าของ <laughs> ได้แต่ของตัวเอง ในรอบจักเดือนนี่กุมภามีนาเมษาพฤษภา เกือบ3 เดือนพี่น้องบ่ได้ช็อปเลย บ่ได้ซื้อหยังเลย อยู่แต่เฮือน ซื้อก็สิกินซื้อแต่ของกินเท่านั้นแหละ เฮ้ย เหนื่อย มอยหลาย ได้เสื้อผ้าแล้วพี่น้องเอ้ย กะเสือไปเบิกกับแม่ยา ซื้อมา มันราคาเต็มมัน262มันลดไปครึ่งราคาบ่แม่นลดครึ่งราคาหรอก ตัวหนึ่งมันลด 50% มันก็ยังรวมแล้วลดแล้วมันก็ประมาณ เหลือ162อยู่ ไปเบิกกับแม่ย่าค่ะ แม่ย่าบอกว่า อยากได้อะไรซื้อเอา แล้วไปเอาเงินกับแม่ย่านะคะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะจ๊ะนะจ๊ะ